อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับวิถีชีวิตคนดอยหนึ่งวันนะครับ ก็อยากกินอะไรก็ต้องปลูกเอานะครับ วันนี้เราก็มาเก็บพริกนะ เก็บพริกเก็บผักหลายชนิดนะครับ ที่มาอยู่ในไร่เศรษฐกิจพอเพียงนะ ก็จะมีพริกมีอะไรเยอะ มะเขือ เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละชนิดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เรื่องอันดับแรกก็คือพริกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ มันมีเยอะนะครับ มะเขือ มะเขืออันนี้ก็เก็บไม่ทัน แบบนี้ก็สามารถเอาเมล็ดแบบว่าเก็บแล้วก็เอาไปตากแห้ง เอาไว้ปลูกปีหน้านะครับ แกะยากซะด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ มะเขือ ที่เราเก็บได้มาก็เยอะแล้วนะ ก็อยู่ในนี่ นี่ พริก มะเขือ มันมีหลายชนิด อันนี้ก็เป็นมะเขือเหมือนกัน แต่ว่าสายพันธุ์อีกแบบหนึ่ง รสชาติจะออกขมๆหน่อยนึง นี่น่าจะ 10 โลแล้วมั้ง เยอะนะฮะ มะเขือที่กำลังออกลูกก็มี ก็เก็บปลูกไว้กี่ปีต่อปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักเหมือนกัน ก็สามารถเอากลับไปต้ม เอาไปทำกับข้าวกินได้ มีเยอะนะครับ นี่พริกแดง เยอะมากครับผม ดูอันนี้ก็จะผักเหมือนกัน มันคล้ายๆใบกะเพรานะครับ แต่ว่าออกอีกรสชาติหนึ่งเหมือนกัน ก็จะปลูกไว้ประมาณนี้ครับ เมื่อก่อนเขาจะปลูกรวมกับไร่หมุนเวียนนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เขาห้ามทางไร่หมุนเวียน ก็เลยต้องปลูกเอาในป่าประมาณนี้นะครับ คือพื้นที่ก็จะชันด้วยนะครับ อันนี้สามารถถลายลงไปได้ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพริกนะ เพราะว่าพริกมันเก็บไว้กินได้นานสุก หลายปีทีเดียวนะครับ 2 ปีหรือ 3 ปี โอ้ ตรงนี้สวยมากนะครับ มันเหมือนใบกะเพรานะครับ เยอะมาก โอ้ พริก วันนี้น่าจะเก็บไม่หมด เพราะว่าบอกได้ทีเดียวว่าเยอะมาก เอาที่เราเก็บอันแดงๆนะ เอาไปตากแห้ง ตากแห้งก็เก็บไว้กินได้ปี 2 ปีนู่น ถ้าเป็นมะเขืออะไรพวกนั้นก็แป๊บเดียวนะครับ นี่พริก โอ้ น่าจะเก็บไม่หมดนะครับวันนี้ ตรงมะเขือ โอ้ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ดูดิ มา เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พริกล้วนๆ เดี๋ยวก็ค่อยเดินไปนะ เพราะว่าชันมากบริเวณนี้ ก็ประมาณนี้นะ ก็มาด้วยกันกับแม่คนหนึ่งนะครับ แม่ก็เอากลับไปเยอะทีเดียวนะ ดูของเรา อันนี้ยังไม่หมดนะครับ มันมีฝั่งนู้นด้วยนะ เพราะว่าเต็มแล้ว เอาไปตากแห้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่นะครับ ได้พริกเยอะ มะเขือมีเยอะนะ อันนี้ก็กลับไปกินไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันสุกแล้ว ก็เอาไปเก็บเมล็ดแบบว่าให้ตากแห้ง เอาเมล็ดเก็บไว้ปลูกปีหน้า มา เรากลับกันดีกว่านะครับ ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะ มาพบกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ